สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ผมเต้ครับ ผมจะมาแคสเกม สิบสอง หาออนไลน์ครับ อันนี้เป็นคลิปแนะนำตัวครับ ผมจะมาแนะนำตัว อันนี้คือกิ้งก่าชาแมนของผมเวลสิบเจ็ดนะฮะ ผมจะ อันนี้เป็นคลิปที่สองหรือคลิปแรกผมก็ไม่แค่แน่ใจครับ ว่าผมอัพคลิปแรกลงไปแล้วคลิปแต่คลิปแรกมันห่วยมากเลยครับ เสียงก็เบา แต่ว่าคราวนี้ผมจะดูอีกทีครับ โอเค ผมชื่อเต้ครับ และผมจะมาโพสต์คลิปไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นการผ่านวิธีผ่านด่านหรือการทดลองผ่านด่านหรือเป็นการเก็บเลเวลนะครับ ผมจะมาทำให้ดู แต่ไอ้นี่ก็เออพูดอะไรวะเนี่ย ลืมละ อ๋อใช่ หมายเหตุนะครับ คลิป คลิปที่ผมโพสต์ทุกคลิปนะครับ เป็น เป็นแค่คลิปที่เอาไว้เพื่อความเฮฮาเท่านั้นนะครับ ขอจบคลิปการแนะนำตัวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ